สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่อง BabyKathy นะคะ เราเปิดตัวกันแบบ epic สุดๆ คือเหยียบหัวเพื่อนเลยทุกคน อันนี้เรามาอยู่ใน map Firefighter นะคะ ก็เป็น map ที่ไม่รู้ว่าหน้าปกมันบอกว่าให้เรามาเป็นชายดับเพลิง นี่ ตอนนี้เราเป็นดับเพลิงได้เต็มตัวแล้วนะคะห้อยพระไว้เพื่อเป็นสิริมงคล ที่จะทำให้เราปลอดภัยในการทำงานทุกคน วันนี้นะคะเพื่อนยังอยู่ที่เดิมเลยใส่เสื้อสิเพื่อนไปทำงาน เนี่ย นี่คือชุดของเราหรือเปล่า หมายเลขของเราคือศูนย์สี่ ศูนย์สี่ครับผมทุกคน เราเข้ามาแล้วทุกคนเราเข้ามาแล้วปุ๊บหนึ่งนะมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย ทุกคนมันทำยังไงอะตอนนี้เรากด E เพื่อที่จะขับรถอ่าขับรถแล้วเว้ย ได้เวลาขับรถแล้วแต่มองไม่เห็นทางทุกคนไป เฮ้ยขับขับขับ เฮ้ยรถมันแรงมากเลยทุกคน <laughs> จะถึงไหมอะวันเนี้ย เราข้ามไปไม่ได้เราต้องเราต้องไปตามทางทุกคน เฮ้ยแล้วเดินไปเองกันได้ไหมเนี่ย โอ้โห ผู้ประสบภัย บ้านหลังไหนเนี่ยเราเหมือนจะเห็น มีวิธีขับรถง่ายๆไหมทุกคน <laughs> เราจะต้องบังคับ เอื้อ เอื้อ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนข้างหน้าตึก ข้างหน้ามี โอ้โห ไฟจะไหม้ทั่วอยู่แล้วทุกคน เอื้อ มาแล้วครับมาแล้วทุกคน เอื้อ เรียบร้อย ถึงแล้วทุกคน ได้เวลา เอ่มเอ่มทำยังไงก่อน ทำไงต่อทุกคน อ๋อนี่ไง ช่วย อย่าเข้าไปไฟมันแรง เฮ้ยทำไมไฟไม่ดับเลยอะทุกคน ดับดับดับไฟค่ะทุกคน อือ หมดรอบหมดเวลา นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเตรียมตัว เพื่อที่ จะไปช่วยเหลือเหตุการณ์ ไฟไหม้ นะคะตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณว่า มีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นนะคะก็ต้องมารอนะคะน่าจะเป็นเวลาอีกสิบวินาทีหรือเปล่า มาแล้วทุกคนโรงพยาบาลค่ะตอนนี้ มี คนที่ประสบที่อยู่ในตึกแปดคนเหรอ ไป ได้เวลาทำงานแล้วทุกคน ไปด้วย ไปด้วยสิ กด E กด E เอา เอา เฮ้ย เราต้องไปช่วยอีกแปดนาทีทุกคน ไม่มีรถเลยอ่ะ เฮ้ย จะตีกันแล้วเหรอ นี่ต้องทำงานก่อน ไม่มีรถไปว่ะทุกคน เราเดินไปกันได้ไหมอ่ะ โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนนะ ทำไมที่ขับรถไปไม่ให้เราขึ้นไปล่ะ เราต้องเดินไปช่วยทุกคน โอ้โห การที่ทำอาชีพเป็นนักดับเพลิงนี่จะต้อง มีความฟิตอยู่ในตัวด้วยนะคะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะขึ้นรถไปกับเพื่อนได้เลย <laughs> คือเพื่อนไม่ไปด้วย ตอนนี้เราต้องมาช่วยคนที่ติดอยู่ในนี้แปดคน ไม่รู้ว่าจะช่วยทันไหม เรามีเวลาอีกเจ็ดนาทีนะคะ ไฟค่อยๆแบบ ไฟค่อยๆ อุ๊ยเพื่อน เพื่อนเธอเดินเธอเดินไฟคอก เฮ้ย มาทางนี้สิ ฮัลโหล เราต้องไปช่วยคนทุกคน ไม่รู้ว่า ช่วยช่วยคนอยู่ทุกคน มาสิ เพื่อนโกแก เราจะต้องช่วยเขาออกไปให้ได้ทุกคน ตอนนี้เหลือห้าคนเท่านั้น ขั้นบนนี่ก็คือ โอ้ยฉันจะโดนอะไรไหมเนี่ย อุ้ยไฟคอกฉัน โอ้ยทุกคน โอ้โห ไฟมันเริ่มลามเยอะขึ้นมากๆแล้วค่ะ เพื่อนระวังไฟด้วยอ้าย ทุกคนโดนไฟลวก โอ้ยแสบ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 ปวดแสบปวดร้อน ได้ยินเสียงรถแล้ว นี่คือไปตามคนมาเรียกกำลังเสริมหรือเปล่า ตอนนี้มีคนติดอยู่ในนี้ห้าคนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเคาะจากห้องนี้มีคนอยู่หรือเปล่า ปึ๊บ รอก่อนนะคะ ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยมีคนอยู่ในนี้ไหม ไม่มีคนอยู่ในนี้หรอ ไฟลวกไฟลวก ไฟคอกค่ะตัวเอง ไฟมันน่ะ เอ้า หมดทุกคนหมด ไม่ซื้อ เอาแล้วยังไงทีนี้ เราไม่มีปัญญาแล้วทุกคน ถ้าเรา ไม่มีเติมหรอ ตรงนี้ก็เติมไม่ได้หรอทุกคน เฮ้ย เราจะเติมยังไงอะทุกคน คือถังเราหมดอะ อะไรวะ อ๋อ นี่ไง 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 อ๋อ เราต้องยืนตรงนี้ทุกคน แค่ยืนตรงนี้นะคะ ก็เข้ากับเราเติมแล้ว ตอนนี้เราลาเหลือเวลาอีกสี่นาทีในการช่วย ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในอาคารนะคะ อยู่สี่คนกับสี่นาทีเราต้องทำได้ทุกคน สู้ๆ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะต้อง โอ้โห ไฟมันลุกอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห น่าจะมีคนที่ติดอยู่ข้างบนแบบ เยอะ สองคน สี่คน เอาที่เราไม่ลวกเรา ปึ๊บ กระโดดลงมาเลยก็ได้ค่ะ โอ้โห ไฟลุกลามทุกคน อุ้ยอุ้ยไฟคอก ไฟคอก ไฟคอก โอ้โห ไฟแรงมากทุกคน อุ้ยจะตายไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ เราจะเล่นกันแบบเสียเงินไม่ได้ทุกคน โอ้โห เราจะตายไหมทุกคน เราจะต้องโดดลงไปเลยอะทุกคน โอ้โห พอโดดลงมาจากชั้นสามไม่ตาย โอ้ my god ตอนนี้ติดอยู่สี่คนนะคะ ทุกคนพี่พยายามจะช่วยอยู่แต่ว่า สภาพของข้างในคือไฟมันลุกลามขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยจะต้องออกมาเพื่อเติม เขาเรียกว่าเติมแก๊สก่อนหรือเปล่า เราเติมแก๊สอยู่นะคะทุกคน โอ้โห ไฟรุนแรงมากวันนี้ คือสี่คนที่อยู่นี่คือไม่รู้ว่าขาดอากาศหายใจเลยหรือเปล่าทุกคนคะ โอ้ขอเอาใจช่วยก่อนละกันแต่ตอนนี้เป็นแผลแบบ แสบพองไปหมดแล้วทุกคนเพราะโดนไฟลวกเยอะมากเลย มีคนอยู่ไหมคะเฮ้ยมีคนอยู่ทุกคน เจอคนแล้วเจอคนแล้ว มาทางนี้ค่ะทุกคน คุณจะไม่เป็นอะไร ทำยังไงอะ I follow you มาดิเดินมามา ไปไปไปไฟมันไฟคอกอ้าย โอ้ยไฟฉัน โอ้โห ทางลงอยู่ตรงไหนคะเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้เขาจะ follow เราอยู่ โอ้ยโดนอีกแล้วทุกคน ลงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลงมาค่ะ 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 กระโดดลงเลยได้ไหม ลงแบบช่วยแบบ epic ทุกคน ป้อม ฮ่า save แล้วค่ะ เหลืออีกสองคนน่าจะไม่ทันน่ะทุกคน ไปด้วยสิ เฮ้ย ทำกันได้ลง โอ้จะเหยียบซ้ำอีกเหรอ เฮ้ยเพื่อน หมดเวลาเราไม่สามารถช่วยได้สองคนนะคะ โอ้เป็นยังไงกันบ้างคะกับ map Firefighters นะคะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ได้ช่วยเหลือคนที่ประสบภัยไฟไหม้นะคน เออ สนุกเหมือนกันนะคะ ทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงกับ map นี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บๆ